สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนพดลคำตา ในปัจจุบันรถยนต์นั้นได้มอบความสะดวกสบายหลากหลายรูปแบบตอบโจทย์ทุกๆการใช้งาน หนึ่งในนั้นคือระบบ Adaptive Cruise Control ของเจ้า Ford Everest 2.0 Titanium Plus Bi-Turbo วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูว่า Adaptive Cruise Control นอกจากจะให้เรื่องความสะดวกสบายแล้วยังให้เรื่องความปลอดภัยที่จะช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุได้อีกด้วย เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่การตั้งค่ากันก่อนว่ารถของเรานั้นพร้อมใช้งานหรือยัง โดยเราเข้ามาที่หน้าจอ TFT นะครับ และเลือกหัวข้อ Driver Assist ต่อมาเลือกที่ Cruise Control จะเห็นในภาพว่าจะมีสัญลักษณ์สีฟ้าขึ้นที่คำว่า Adaptive นั่นหมายความว่ารถของเราพร้อมใช้งานแบบรักษาระยะห่างแล้ว แต่จะมีด้านล่างนะครับ อีกคำหนึ่งคำว่า Normal ถ้าเราเลือกคำนี้ หมายความว่าเราต้องการใช้งานรถ ระบบ Cruise Control แบบไม่มีการรักษาระยะห่าง ตอนนี้เราอยู่บนถนนจริงกันแล้วนะครับ แล้วผมกำลังจะเปิดระบบการใช้งาน โดยการกดที่ปุ่มนี้ครับ แต่ว่าระบบยังไม่ทำงานนะครับ เราต้องวิ่งที่ความเร็วเกิน 30 ขึ้นไปก่อน ตอนนี้ผมวิ่งอยู่ที่ 50 แล้ว ผมจะเปิดการใช้งานโดยการกดที่ปุ่มบวกนะครับผม จะสังเกตที่หน้าจอนะครับ สัญลักษณ์เมื่อมันทำงานเนี่ยมันจะเป็นสีเขียว ตอนนี้ผมไม่ต้องแตะคันเร่งนะครับ แล้วผมจะเพิ่มความเร็วไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผมล็อกความเร็วไว้ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เราดูที่เข็มไมล์นะครับ เราจะวิ่งอยู่ที่ 60 กว่าๆ ตอนนี้เหลือ 50 แล้ว หมายความว่ารถคันข้างหน้าเขาวิ่งด้วยความเร็วเท่านั้นนะครับ รถเราจึงมีการรักษาระยะห่างด้วยความเร็วที่เท่าๆกัน ต่อมานะครับ ถ้ารถคันข้างหน้า ชะลอจนหยุดล่ะ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตอนนี้เราถึงยูเทิร์นกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวเข้าช่วงยูเทิร์น เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันจะเกิดยังไงขึ้น เข้าไปแล้วครับ ตอนนี้ความเร็วยังล็อกอยู่ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่นะครับ ความเร็ววิ่งจริงเริ่มตกลงมาถึง 20 แล้วนะครับ ถึง 20 ระบบเตือน เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้า ความเร็ว ต่ำกว่า 20 ระบบจะตัดการทำงานนะครับ แล้วก็จะเตือนที่หน้าจอให้เราแตะเบรก แต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่แตะเบรก ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติจะเข้ามาทำงานแทนเหมือนแบบในภาพเมื่อกี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับระบบ Adaptive Cruise Control ที่นอกจากจะให้ในเรื่องของความสะดวกสบาย แถมยังให้ในเรื่องของความปลอดภัย ถ้าหากเราเดินทางไกลแล้วเราเปิดระบบนี้ไว้ อาจจะช่วยลดอุบัติเหตุในกรณีเราหลับในจากการชนหนักเป็นชนเบาได้ หวังว่าทุกท่านจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไปไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ